คำศัพท์ภาษาเกาหลี ในชีวิตประจำวัน
점심시간.
รับประทานอาหารกลางวัน
마카로니.
มักกะโรนี
으깬 감자.
มันฝรั่งบด
고기.
เนื้อสัตว์
버섯.
เห็ด
국수.
ก๋วยเตี๋ยว
귀리 가루.
ข้าวโอ๊ต
파엘라.
ข้าวอบซีฟู้ด
팬케이크.
แพนเค้ก
땅콩.
ถั่วลิสง
후추.
พริกไทย
후추병.
กระปุกพริกไทยแบบเขย่า
후추 빠는 기구.
เปปเปอร์
피클.
แตงดอง
파이.
พาย
피자.
พิซซ่า
팝콘.
ข้าวโพดคั่ว
감자.
มันฝรั่ง
감자칩.
มันฝรั่งทอด
프랄린.
ช็อกโกแลตสอดไส้
프레첼 스틱.
แท่งขนมปังเค็ม
건포도.
ลูกเกด
쌀.
ข้าว
돼지고기 구이.
หมูย่าง
샐러드.
สลัด
살라미,
สลามี่
연어,
ปลาแซลมอน
소금 뿌리개,
กระปุกเกลือแบบเขย่า
샌드위치,
แซนด์วิช
소스,
ซอส
소시지,
ไส้กรอก
참깨,
งา
수프,
น้ำซุป
스파게티,
สปาเก็ตตี้
향신료,
เครื่องเทศ
스테이크,
สเต็ก
딸기 타트,
สตรอเบอรี่ทาร์ต
설탕,
น้ำตาล
썬디,
ไอศครีมซันเดย์
해바라기 씨,
เมล็ดดอกทานตะวัน
초밥,
ข้าวปั้น
타트,
ทาร์ต
토스트,
ขนมปังปิ้ง
와플,
วาฟเฟิล
웨이터,
บริกร
호두,
วอลนัท
건축가,
สถาปนิก
우주비행사,
นักบินอวกาศ
이발사,
ช่างตัดผม
대장장이,
ช่างตีเหล็ก
권투선수,
นักมวย
투사,
นักสู้วัว
관료,
ข้าราชการ
출장,
การเดินทางเพื่อธุรกิจ
사업가,
นักธุรกิจ
정육점 주인,
คนขายเนื้อ
자동차 정비공,
ช่างซ่อมรถ
관리인,
ผู้ดูแล
청소부,
หญิงทำความสะอาด
광대,
ตัวตลก
동료,
เพื่อนร่วมงาน
지휘자,
ผู้ควบคุมวง
요리사,
พ่อครัว
카우보이,
คาวบอย
치과 의사,
ทันตแพทย์
탐정,
นักสืบ
잠수부,
นักดำน้ำ
의사,
แพทย์
의사,
แพทย์
전기기술자,
ช่างไฟฟ้า
여학생,
นักศึกษาหญิง
소방수,
เจ้าหน้าที่ดับเพลิง
어부,
ชาวประมง
축구 선수,
นักฟุตบอล
깡패,
คนร้าย
정원사,
ชาวสวน
골퍼,
นักกอล์ฟ
기타리스트,
มือกีตาร์
사냥꾼,
นายพราน
인테리어 디자이너,
นักออกแบบตกแต่งภายใน
판사,
ผู้พิพากษา
카약 선수,
นักพายเรือคายัก
마술사,
นักมายากล
남학생,
นักเรียนชาย
마라톤 선수,
นักวิ่งมาราธอน
음악가,
นักดนตรี
수녀,
แม่ชี
직업,
อาชีพ
안과 의사,
จักษุแพทย์
안경사,
ช่างแว่นตา
화가,
จิตรกร
신문 배달원,
เด็กส่งหนังสือพิมพ์
사진작가,
ช่างภาพ
해적,
โจรสลัด
배관공,
ช่างประปา
경찰,
ตำรวจ
짐꾼,
คนส่งของ
죄수,
นักโทษ
비서,
เลขานุการ
스파이.
สายลับ